ป้าซอหัดรถคู่กับน้องเจ้าคุณ โอ้ยโตแล้วก็ได้หัดขับรถคราวนี้ มาค่ะมาดูป้าซอหัดขับรถจ้า หัดขับรถจักรยานไฟฟ้านะคะหรือสกูตเตอร์ไฟฟ้าค่ะ จักรยานไฟฟ้ารุ่นเดียวกับของน้องมนนี่ ถีบได้ด้วยนะคะ
ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ยังกล้าๆกลัวๆแต่อยากขี่อยู่
อือ อือ ยังไม่คล่องค่ะครั้ง เพิ่งหัดเพิ่งหัด เดี๋ยวป้าซอกลับมานะคะ
เอฟ ซี ของน้องแอนบอกว่า
ที่นี่มีไหว้อ่ะรอช่วงช่วงที่รอป้าซอกลับมา ช่วงที่รอป้าซอกลับมานะคะมาชม มาชมของไหว้ค่ะของไหว้ปู่นะคะ
กดติดตามช่องน้องคุณด้วยนะคะ อ่ะไม่ใช่พี่แม่เขาชื่อพอลลี่ค่ะ
โอ้โห ป้าซอไม่กลับมาแล้วเหรอ ป้าซอไม่กลับมาแล้วมาชมน้องแอนไหว้นะคะน้องแอน Channel นะคะ
ลอตเตอรี่ถูกเยอะไหมคะ
ไหว้ให้กับ เอฟ ซี ที่ดวงดีเมื่อวานนี้นะคะ โอ้ถือหลายทีเนาะของไหว้ปักหลายนี่ อือหือโอ้ของไหว้เต็มเลย อือหือ คือไหว้ตะเวนแต่บ่ฮอนแดดบ่ ไหว้แม่โสระพีน้ำบ่
แล้วตอนเย็นๆก็จะมีของย่าซีชุดใหญ่ด้วยนะคะ
ไหว้ปู่อย่างเดียว อืม เดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่งชุดใหญ่ของย่าชีนะคะตอนค่ำเนาะ
ของย่าซีก็จะมีชุดใหญ่
ช่วงนี้ยังบ่ายอยู่นะคะยังบ่ายแก่อยู่ เอ็น Channel นะคะ ไหว้ให้กับ เอฟ ซี ป้าซอไม่มาแล้ว แอน Channel นะคะไหว้องค์ปู่ปาริจิตนะคะให้กับ เอฟ ซี ที่โชคดีเมื่อวานนี้นะคะ กำลังเตรียมข้าวเตรียมของกันอยู่ค่ะยังไม่ได้ไหว้นะคะช่วงนี้ เป็นช่วงเตรียมข้าวเตรียมของอยู่นะคะ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบคนก็จะคงโชคดีเยอะอยู่เนาะ ค่ะเป็นบรรยากาศช่วงกลางวันค่ะ ป้าซอก็หัดขับรถรอบเดียวเองไม่ออกมาอีกแล้วค่ะ รอดูป้าซอจะออกมายังไงก็ไม่ออกมาอีกแล้วนะคะ ชมน้องแอนเตรียมของไหว้ก่อนเลยดีกว่านะคะ หน้าองค์ปู่ปาริจิตนะคะหน้าตลาดน้อยด้วยนะคะบรรยากาศเงียบเงียบ เงียบเงียบๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบด้วยกัน ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ